สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ บุกสำนักอาจารย์โอมปลุกเสกกุมารมนตรา บอกทุกตัวลงอาคมขายตัวละพันถึงแสนบาทนะครับ หลังจากที่มีกระแสความฮือฮาเรื่องตุ๊กตาลูกเทพ ซึ่งมีทั้งสายการบินประกาศขายตั๋วลูกเทพ เพราะถือเป็นผู้โดยสาร บขส.ก็คิดค่าตั๋วครึ่งราคา รวมทั้งร้านบุฟเฟ่ดังก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกเทพด้วยนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าห้าเก้า ข่าวสดออนไลน์เดินทางไปที่บ้านมหามนตราเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เพื่อพบกับอาจารย์โอมมหามนตรา พ่อหมอต้นตำรับตุ๊กตาเทพ โดยอาจารย์โอมกล่าวว่าที่นี่ไม่มีตุ๊กตาเทพ มีแต่กุมารมหามนตรา กับกุมารีมหามนตรา ซึ่งเป็นสิ่งสักการะบูชา เป็นสิริมงคลเมตตาเรียกทรัพย์ ส่งเสริมพลังของผู้ประกอบธุรกิจการงาน ค้าขาย โดยกุมารและกุมารีของสำนักมหามนตรา มีแห่งเดียวในโลก ตนร่ำเรียนวิชาเด็ดๆ ด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม มาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ครูบาอาจารย์ เคร่งในวิชาอาคมหลังในทางขาว ทั้งไทยและเทศกว่า เก้า ปี อาจารย์โอมกล่าวว่ามีลูกศิษย์ผู้ศรัทธาเรือนแสนจากที่บ้านมหามนตรา บางนากรุงเทพ จนมาตั้งสำนักที่บ้านมหามนตราที่นครปฐมได้ราวปีเศษ ลูกศิษย์ที่รู้จักเกิดจากปากต่อปาก ลายต่อลาย เฟซต่อเฟซ คนเช่ากุมารและกุมารีมนตราไปบูชา และต้องมีศีลห้า รักษาศีลห้า ต้องในจิตใจเป็นกุศลบุญ กุศลทานไม่ทำสิ่งผิดกฎหมาย สิ่งที่ขอต้องมีข้อกำหนดที่เป็นจริง ได้ตามที่ขอให้สำเร็จได้ดั่งใจปรารถนา อาจารย์โอมกล่าวว่ากุมารกุมารีมหามนตราของสำนักมีแห่งเดียวในโลก บ้านมหามนตราไม่รับปลุกเสกตุ๊กตาที่ผู้ศรัทธานำเอง กุมารกุมารีมหามนตราทุกรูปทุกองค์ มีมวลสาร มีสิ่งที่เป็นมงคลผสมอยู่ และผ่านขั้นตอนการลงอักขระด้วยมือของตนทุกรูปทุกองค์ สำหรับราคาบูชากุมารและกุมารีมหามนตรา มีราคาตั้งแต่ แปดร้อย บาท ไปจนถึงหลักแสน ตามความศรัทธาของผู้ที่จะนำไปบูชาในธุรกิจการค้าด้านใด ทุกรูปทุกองค์ผ่านการประกอบพิธีกรรม ตามตำราที่ผมได้ร่ำเรียนมาอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่เรื่องมนต์คาถานั้นมีจริง ผมในทางโลกก็ร่ำเรียนจบมาระดับปริญญา แต่มาสนใจศึกษาวิชาด้านคาถาอาคมมหาราศาสตร์ไสยศาสตร์จนมีสมาธิแน่วมั่น อาจารย์โอมกล่าวนะครับ